เอากองนั่ง กองนั่งก่อนนะกูยิวถ่ายก่อนถ่ายก่อนนะ
หมายจับที่หนึ่ง ศาลจังหวัดทุ่งไปลง 16 มกราคม 58
ยังไม่เคยโดนจับใช่ไหม
ไม่เคยทุกจับที่ใช่ไหมไม่เนี่ย
นะยังไม่เคยนะศาลจังหวัดยะลาใช่ไหม นะ วันที่หมายที่3 7
ห้องยาลา
ยังของยะลายังไม่เคยโดนจับนะ
ครับ
อันนี้ก็ยังไม่เคยโดนจับ
ครับ
ใช่ไหม
เป็นสามไม้
3หมายที่4หมายที่5ของโรงพักบางพลัดกรุงเทพศาลตลิ่งชัน
โอ้
คดีฉ้อโกง หมายที่6ของคนกัน ยังนะ
ยังไม่ต้องจับที่นะ
ไม่โดนจับ
โอเค
ก็ที่7ศาลแขวงนครสวรรค์นะสวรรค์ ไม่
ไม้ที่เหมือนกัน ทั้งหมด7 ไม้
ทั้งหมด 7หมาย
นะ ไม่จับ นะ หลับทราบภาพปฏิเสธอ่ะ
หลับ
หลับทราบภาพลงอย่าง
ลงท้ายครับ
ลงเน็ตค่าย รถจักรยาน
ต่างเฟซเลย
ครับ
ต่างเฟซเลย
ทางเฟซ
ทางเฟซ
ถึง จำได้ไหมว่าของจะว่างของมันจำอะไรของ จะว่าง
ของชาววังนี่
อ๋อนี่ของที่ในราคามากกว่าเพื่อนอันนี้ที่7ไม้นี่ของที่ในราคามากกว่า
มี30,000ที่อะไรนะ ปากเนื้อปากีสถานนะช่วย
ไปอีสานเลย
เวลาเขาสั่งของแล้ว
โอนเข้าบัญชีใคร
โอนเข้าบัญชี
โอนเข้าบัญชีใคร
บัญชีผม
บัญชีเราอ่ะ
ใช่ครับ
เราเปิดที่ไหนบัญชีแล้ว
อาจจะใน
ใหญ่ไหนเนี่ย
ธนาคารอันที่ไหนอ่ะ ไหน
ไม่ได้เราประจำแบบ คือผมไม่มี
ตอนนี้ยังมีเพื่อนเลย
อะไร
ที่ตั้งรถ
หลอกกัน คือหลอกวันเดียวผมบอกว่ามีอะไร แต่ไม่รู้ว่าเป็นไม่อยากยุ่งแล้ว
อยู่เซฟอยู่